สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ ห้า ประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ไบรตันเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากจุดโทษของนิวมูเป แล้วก็ลูกโหม่งของเดนนี่เวลเบก ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็แพ้ให้กับแมนยูไป หนึ่งสอง ฮะ เจ้าบ้านนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของซาอิดเบลามาที่ไปฉลับลาเฟลวาลานเข้าประตูไป แล้วก็แมนยูไนเต็ดยิงแซง สอง ลูกรวดครับจากคริสเตียโนโรนัลโดยิงอีกแล้วครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเจสซี่ลินการ์ดยิงไกลสุดสวยนะครับผมก่อนที่ดราม่าในช่วงท้ายเกมครับแมนยูเสียจุดโทษเพราะไอ้เจ้าลุคชอทำแฮนด์บอลครับแต่ว่ามาร์คโนเบิลยิงไปติดเซฟของดาบิดเดเกอานะครับผมแต้มเลยเป็นของทีมเยือนไป มาที่สเปอร์ครับก็แพ้ให้กับเชลซีไป ศูนย์สาม เกมนี้ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากลูกโหม่งของเตโกซินวาตามด้วยเอ็นโกโลกองเต้แล้วก็ปิดท้ายด้วยอันโตนิโอลูดิเกอร์ ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับหลังจากผ่านไปแล้ว ห้า เกมด้วยกันก็มี สาม ทีมที่เก็บไปถึง สิบสาม แต้มก็เชลซีลิเวอร์พูลแมนยูฮะทำแต้มได้เท่ากันโดยที่ตอนนี้เนี่ยเชลซีกับลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงร่วมครับก็มีประตูได้เสียบวก สิบเอ็ด เท่ากันยิงได้เท่ากันเสียได้เท่ากันครับโอ้โหเท่ากันหมดเลยนะฮะมาที่อันดับสี่ครับเซอร์ไพรส์มากครับกับไบรตันที่เก็บมาถึง สิบสอง คะแนนอันดับ ห้า แล้วก็ หก เป็นแมนซิตี้แชมป์เก่ากับเอเวอร์ตันมีทีมละ สิบ คะแนนอันดับเจ็ดสเปอร์มี เก้า อันดับแปดแล้วก็เก้าเป็นเวสต์แฮมกับเบรนท์ฟอร์ดมีทีมละ แปด อันดับสิบแอสตันวิลล่าครับมี เจ็ด คะแนนอันดับ สิบเอ็ด ถึงอันดับที่ สิบสาม เป็นวัตฟอร์ดเลสเตอร์อาร์เซนอลครับมีทีมละ หก คะแนนอันดับ สิบสี่คริสตัลพาเลซมี ห้า อันดับ สิบห้าเซาแธมป์ตันมี สี่ อันดับ สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด อย่างวูฟกับลีดมีทีมละ สาม คะแนนในขณะที่โซนตกชั้น สาม ทีมสุดท้ายครับอันดับ สิบแปด นิวคาสเซิลมี สอง อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่มี หนึ่ง แล้วก็อันดับสุดท้ายนอริชซิตี้ฮะแพ้รวดยังเก็บแต้มไม่ได้เลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นมิเคลอันโตนิโอบรูโน่แล้วก็ซาร่าที่ยิงไปคนละ สี่ ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ หก วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะฮะเริ่มด้วยคู่บิ๊กแมตช์เชลซีครับเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ตามด้วยแมนยูเจอแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันพบนอริชซิตี้ลีดเจอเวสต์แฮมเลสเตอร์พบทางเบอร์ลี่ วอตฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลครับแล้วก็คู่ดึกเป็นเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล ตามด้วยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กันยายนก็จะมีซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอวูฟแล้วก็อาร์เซนอลทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสเปอร์ ส่วนคู่สุดท้ายก็จะเป็นมันเดย์ไนท์ครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอกับไบรตัน